เคยสงสัยไหมว่าเหตุการณ์เก้าในและเปลี่ยนแปลงการเมืองโลกยังไงบ้าง ลองมาดูกันครับ สงครามต่อต้านการก่อการร้ายเริ่มต้นขึ้น หลังจากเหตุการณ์โจมตีเก้าในเนเวฟในปี สองพันสิบเอ็ด เป็นการเริ่มต้นการต่อสู้กับกลุ่มต่างๆ เช่นอัลกออิดะห์ในระดับโลก เกรกเอ็มเอลบเลิน ไม่ใช่แค่การใช้กำลังทหารอย่างเดียว แต่ยังเป็นการต่อสู้ทางความคิดด้วย สมดุลอาสหรัฐอเมริกาและและพันธมิตรตั้งเป้าที่จะต่อต้านความคิดสุดโต่งโดยการส่งเสริมสันติภาพและความอดทนอดกลั้น แต่เมื่อมีการส่งทหารไปยังอัฟกานิสถานและอิรัก ผลที่ตามมาก็หนักหนาสาหัส มีผู้เสียชีวิตและพลัดถิ่นหลายล้านคน ข้อกล่าวหาเรื่องอาชญากรรมสงคราม ยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นไปอีก ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับจริยธรรมของสงครามครั้งนี้ ภายในประเทศสหรัฐอเมริกาเอง มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย และมุมมองของประชาชนที่มีต่อภัยคุกคาม ก็เปลี่ยนไป Times Old Zongten Han เมื่อเวลาผ่านไป ความสนใจก็เปลี่ยนจากการก่อการร้ายไปสู่ประเทศอื่น เช่นจีน นักวิจารณ์มองว่าสงครามต่อต้านการก่อการร้ายทำให้หลายภูมิภาคไร้เสถียรภาพ และทำให้สหรัฐอเมริกาใช้ทรัพยากรมากเกินไป ปัจจุบันมีการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ใช้กำลังทหารทั่วโลก การทางยุทธตัว การต่อสู้กับความรุนแรงยังคงดำเนินต่อไป ต้องใช้วิธีการที่ละเอียดอ่อน สงครามต่อต้านการก่อการร้าย สอนให้เรารู้ว่าความมั่นคงของโลกต้องการมากกว่าแค่กำลังทหาร ต้องอาศัยสติปัญญา ความร่วมมือ และความเข้าใจด้วย